สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องบ้านเฮาทุกท่านนะครับมื้อนี้มาพบกันนะครับในสไตล์บ้านๆเว้าภาษาบ้านๆบ้านเฮานะครับ กับช่องผู้คุมไทบ้านนะครับ อย่าลืมกดติดตามนำเด้อครับมื้อนี้บ่มีหยังมาเว้านำกันหลายนะครับก็แค่อยากจะมาแชร์ประสบการณ์โอ้มันแชร์ประสบการณ์แชร์ความรู้กันจักหน่อยนะครับ ในเรื่องเอ่อโครงการ โครงการลดภาระค่าครองชีพนะครับของรัฐบาลนะครับ ซึ่งก็สิมีโครงการหลักๆอยู่เอ่อสี่โครงการนะครับที่ผมจำได้ โครงการหนึ่งก็สิเป็นโครงการเราชนะนะครับ โครงการที่สองก็สิเป็นมสามสิบสามเรารักกันนะครับเอ่อโครงการที่สองเนาะ โครงการที่สามก็จะเป็นโครงการคนละครึ่งเฟสสามนะครับ โครงการที่สี่ก็จะเป็นโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้นะครับ แต่ว่ามื้อนี้ผมสิมาเว้าเรื่องโครงการเดียว ซึ่งก็ผมก็เป็นหนึ่งในผู้ร่วมโครงการนะครับหนึ่งผู้เอ่อเข้าร่วมโครงการนี้นะครับ นั่นก็คือโครงการคนละครึ่งเฟสสามนะครับ โครงการคนละครึ่งเฟสสามนี่สิแยกออกเป็นสองกลุ่มนะครับ แยกออกเป็นสองกลุ่มนะครับ กลุ่มแรกก็คือกลุ่มอ่าคนที่ได้สิทธิ์คนละครึ่งเฟสหนึ่งกับเฟสสองมาแล้วนะครับ กลุ่มนี้บ่ต้องลงทะเบียนใหม่นะครับ ให้พี่น้องที่เอ่อเคยใช้คนละครึ่งเฟสหนึ่งกับเฟสสองมาแล้วนะครับ เฟสสามนี่ก็คือบ่บ่ต้องลงทะเบียนใหม่ครับก็สิได้สิทธิ์อัตโนมัติเลยนะครับ เงินก็สิเข้าแอปเป๋าตังนะครับ เงินก็สิเข้าแอปเป๋าตังโดยอัตโนมัตินะครับ อันนี้คือคนกลุ่มแรก คนกลุ่มที่สอง คนกลุ่มที่สองก็คือคนที่บ่เคยมีสิทธิ์นะครับ คนบ่เคยมีสิทธิ์บ่บ่บ่ได้รับสิทธิ์เฟสหนึ่งกับเฟสสองคือครั้งที่แล้วบ่ได้เอ่อเข้าร่วมโครงการหรือสมัครบ่ทันนะครับ ก็คือผม ผมก็ได้สมัครครั้งที่แล้วก็ประมาณเที่ยงคืนนะครับว่าสิได้นะครับ ครั้งนี้ก็อ่าสามารถที่สิมาลงทะเบียนเฟสที่สามได้นะครับสำหรับคนที่บ่ได้ลงทะเบียนเฟสหนึ่งกับเฟสสองนะครับอ่าบ่ต้องญาดกันนะครับเด้อรอบนี้รับหลายครับรับหลายก็สิเริ่มลงทะเบียนได้ในวันที่อ่าสิบสี่มิถุนายนนะครับ เวลาตั้งแต่หกโมงเช้าจนว่าถึงสี่ทุ่มนะครับบ่ได้ไปตีตา <laughs> นะครับบ้านผมเอิ้นตีตานะครับ ภาษาไทยก็สิถ่างตาบ่เออถ่างตารอนะครับบ่ต้องไปตีตารอตั้งแต่เที่ยงคืนคือเก่านะครับ เอาตั้งแต่เอ่อวันที่สิบสี่นะครับวันที่สิบสี่หกโมงหกโมงเช้าถึงสี่ทุ่มนะครับก็ลงทะเบียนได้ กลุ่มผู้ใช้เดิมหรือว่าคนใช้เก่าโครงการคนละครึ่งอ่าเฟสหนึ่งกับเฟสสองนะครับ กลุ่มนี้บ่ต้องลงทะเบียนใหม่นะครับ แต่ว่าต้อง เอ่อไปกดยืนยันรับสิทธิ์นะครับ กลุ่มนี้บ่ต้องลงทะเบียนใหม่เงินก็สิเข้าในแอปเป๋าตังแบบอัตโนมัติเลยนะครับ ต้องไปกดรับสิทธิ์ก่อนนะครับ การกดรับสิทธิ์ก็มีอยู่สี่ขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ เข้าไปในแอปเป๋าตังนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่ง ขั้นตอนที่สองก็กดนะครับ กดเลือกคำว่า G Wallet นะครับ G Wallet นะครับ ขั้นตอนที่สาม กดเลือกโครงการคนละครึ่งเฟสสามนะครับ ขั้นตอนที่สี่ก็กดปุ่มยืนยันสิทธิ์นะครับ แค่นี้นะครับ ถ่าเงินโลดบัดนี้นอนถ่าเงินเข้าเลยครับ เชื่อผม <laughs> สำหรับเฟสที่สามนะครับ ครับสำหรับเฟสที่สามนี่ก็สิมีคนถามว่าคนละครึ่งเฟสที่สามนี่สิได้เงินใช้จั่งใดสิได้มื้อใดนะครับ เอ่อตามที่แหล่งข่าวนะครับ ผมได้หามานี่เขาก็บอกว่าในเบื้องต้นว่าซั่นว่าทางกระทรวงการคลัง อ่าระบุว่าเงินเยียวยาในรอบนี้นะครับสิให้ทั้งหมด สามพัน บาทต่อคนนะครับสำหรับคนละครึ่งเฟสสาม ตลอดระยะเอ่อเวลาร่วมโครงการเลยนะครับร่วมโครงการกันตั้งแต่กรกฎาคมจนถึงธันวานะครับหกเดือนนะครับ ซึ่งโครงการนี้ที่รัฐบาลให้ สามพัน บาทเนี่ยที่โอนเงินเข้าแอปเป๋าตังนะครับใช้เฉพาะในแอปเป๋าตังเท่านั้นเด้อแลกเป็นเงินสดบ่ได้เด้อครับพี่น้องแลกเงินสดบ่ได้ อืมรัฐบาลโอนเข้าในแอปเป๋าตังอย่างเดียวครับผม ซึ่งวงเงินนะครับ รัฐบาลก็สิแบ่งเป็นสองช่วงนะครับอ่าแบ่งเป็นสองช่วง ช่วงแรก ช่วงแรกเดือนกรกฎาคม กรกฎาจนถึงเดือนกันยาปีหกสี่ครับ กรกฎาสิงหากันยาหกสี่อันนี้สามเดือน รัฐบาลให้ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ช่วงที่สองกะเดือนตุลานะครับ ตุลาพฤศจิกาธันวาหกสี่ก็รับอีก หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ การใช้จ่ายก็คือเก่านะครับ รัฐออกให้ครึ่งเดียว เออ รัฐออกให้ครึ่งหนึ่ง เฮาก็จ่ายอีกครึ่งหนึ่งครับ รัฐออกให้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อมื้อ เฮาก็จ่ายเงินเองอีกหนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อมื้อนะครับเฮ็ดคือเก่า เสียคือเก่าล่ะครับ มื้อละสามร้อยนะครับ ให้ตลอดโครงการ สามพัน นะครับ ก็สิเริ่มใช้โครงการได้ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมเป็นต้นไปนะครับ ช่วงแรกเพิ่นสิให้เป็นสองช่วงเด้อพี่น้องเด้อนะครับสำหรับผู้ลงทะเบียนใหม่บาดนี้ผู้ลงทะเบียนใหม่กับเฟสที่สามนี่เอ่อบ่แม่นผู้ใดก็ลงได้เด้ครับพี่น้องเพิ่นมีข้อแม้นะครับเพิ่นมีข้อแม้มาเดี๋ยวผมสิเว้าสู่ฟังนะครับ คุณสมบัติของคนสิลงเฟสที่สามได้หนึ่งก็คือคนมีสัญชาติไทยนะครับ มีเลขประจำตัวประชาชนนะครับ คนที่เอ่อคุณสมบัติที่สองนะครับ มีอายุ สิบแปด ปีบริบูรณ์ขึ้นไปณวันลงทะเบียนนั่นวันลงทะเบียนมื้อใดบัดนี้วันที่สิบสี่ สิบสี่ มิถุนาลงทะเบียนคันอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีก็บ่ได้เด้ครับพี่น้อง เมื่อเขาเขียนว่าจังซี่เนาะ มีอายุ สิบแปด ปีบริบูรณ์ขึ้นไปณวันลงทะเบียนนะครับ สาม ไม่เป็นผู้ได้รับสิทธิ์โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจน เออ ใครมีบัตรคนจนอยู่แล้วร่วมโครงการคนละครึ่งเฟสสามบ่ได้ครับ อืม คนละครึ่งเฟสสามนี่ร่วมบ่ได้นะครับเด้อ ใครมีบัตรคนจนแล้ว เพิ่นบ่ให้ร่วมนะครับ สี่ ผู้เลือกรับสิทธิ์โครงการยิ่งใช้ยิ่งได้ ไม่สามารถเข้าร่วมได้ ยิ่งใช้ยิ่งได้ก็เป็นอีกโครงการหนึ่ง ก็คือคนเฮานี่มีสิทธิ์เดียว เอ่อ เอ่อ คนผู้เดียวสิทธิ์เดียวก็เลือกได้แค่หนึ่งโครงการ เลือกเอาสิเอาใดนะครับ ย้ำสุดท้ายนี้นะครับ โครงการคนละครึ่งเฟสสามนะครับ สามารถลงทะเบียนผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท คนละครึ่ง ดอท คอม นะครับ ตั้งแต่วันที่ สิบสี่ มิถุนายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาจนถึง ยี่สิบสองนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ อย่าลืมเด้อ ผู้มีสิทธิ์เฟสหนึ่งเฟสสองอยู่แล้วก็อย่าลืมไปกดรับสิทธิ์ครับผมสุดท้ายนี่ก็ขอฝากช่องผู้คุมไทบ้านนะครับ สไตล์บ้านๆ เดี๋ยวอยากให้ผมไปเฮ็ดคลิปอีหยังจังใดก็คอมเมนต์มาใต้คลิปนะครับเด้อ อย่าลืมกดติดตาม ราตรีสวัสดิ์ครับ ขอบคุณครับ